สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดวันพฤหัสบดี เป็นวัน Thanksgiving นะคะ สามีไม่ได้ไปทำงานนะคะ วันนี้วันหยุดค่ะ เราทานอาหารเช้านอกบ้านนะคะ วันนี้ริมทะเล นี่นะคะ ข้าวผัด ข้าวผัด ปกติคุณชายเขาจะไม่กินนะคะ นานๆเขาจะกินที
<laughs>
รู้สึกวันนี้น่าจะหิวนะคะ
Hello, สวัสดีครับ
What today?
Today is Thanksgiving, a very special holiday in America, and I have a dirty mouth.
<laughs> How you feeling today, baby?
Mm, very good.
Better? Better?
I'm getting better.
Okay.
The sun is shining.
ดูบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ประมาณ 9 โมงกว่าๆนะคะ กินข้าวนอกบ้าน อาหารเช้า breakfast ของเรา ข้าวผัด ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นเนื้อ กินกับน้ำพริก พริกน้ำปลา พริกนี่เราปลูกเองนะคะ ดูสิ ให้ดูบรรยากาศรอบๆวันนี้อากาศแดดออกแต่เช้า แดด ออกอุ่นนะคะ พามาเดินดู เรือ นี่หอยนางรมนะคะ กินได้นะคะ หอยนางรมตรงนี้ แต่ว่าเราไม่เคยกิน เห็นมี คนจีนนะคะ เขามาขอ เก็บได้ไหมอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้าวันไหนเขามาเก็บอีก เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ เขาใช้ เป็นเหล็ก งัดๆอะค่ะ ได้เยอะเลย บรรยากาศดีค่ะ อร่อยไหมที่รัก อร่อยไหม
อร่อยมาก
<laughs> โอเค say bye bye
Okay, bye bye. Everyone have a wonderful day.
Bye bye ค่ะทุกคน
Great blessings to you.
ทักทายวัน Thanksgiving วันหยุดวัน ขอบคุณพระเจ้าของฝรั่งนะคะ บ๊ายบายค่ะ